สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดต สคริปต์ใหม่นะครับผมเป็น เหมือน Battle Pass นะครับ แต่เราเป็น Season Pass นะครับผม เป็นยังไงเดี๋ยวลองดูนะครับ
ยินดีต้อนรับนักผจญภัย
นี่ครับผมเริ่มมาเห็นไหมครับ นี่ เมื่อกี้คือ จะแยกเป็นส่วนของ VIP นะครับ อย่างเช่นเดี๋ยวเราดูใหม่นะครับ ดูใหม่
ยินดีต้อนรับนักผจญภัย
เห็นไหมครับ VIP 10 จะโดนล็อกไว้ เห็นไหมครับ ปกติจะได้แถวบนนะครับ ถ้าเรา ใช้ VIP 10 นะครับ มันก็จะปลดล็อกเป็นแถวล่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอันดับ นี่คะแนน อันนี้ตอนนี้กำลังทดสอบอยู่นะครับ เป็น top 100สำหรับคนที่คะแนนสูงสุดนะครับ คราวนี้เราไปลองดูมันทำงานยังไง เดี๋ยวเราไปลองดูอันที่มัน ID ที่มัน สมัคร เลเวล10 แล้วนะครับ VIP เลเวล10 แล้ว มึนนิดนึงครับ เพราะว่าทำตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงเช้านะครับ วนในการอีกรอบยังไม่นอนเลยในเช้าเลยไม่นอนนะครับเนี่ย เพิ่งจะ ลงตัวนะครับ คราวนี้มาดูนะครับ เห็นไหมครับ ข้างล่างจะปลดล็อกละ เพราะเป็น VIP level 10 นะครับ ก็จะมาเป็นแถวล่างแทนนะฮะ คราวนี้เรามาดูว่ามันจะขึ้น เลเวลได้ยังไงนะครับ มันจะขึ้นเลเวลได้ก็ นี่ ตามคะแนนของ monster นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้คะแนนสะสมของตัวนี้อยู่ที่ 985 มันจะบอกเลย Season Pass ระดับ1เนี่ยต้องการอีก 13 คะแนน เห็นไหมครับ ไอ้ซอมบี้ตัวเนี้ยได้ 2 คะแนน เห็นไหมครับ เดี๋ยวลองดู เห็นไหมครับ เหลือ 11 ละ มันลบไปที 2 คะแนน คะแนน มากน้อยขึ้นอยู่กับเลเวลของตัว monster นะครับ ต้องการอีก 5 คะแนน อันนี้นะฮะ ต้องการอีก 3 คะแนน ต้องการอีก 1 คะแนน เห็นไหมครับ ได้ 50 อัน ถ้าไม่ใช่ได้แค่ 5 อันเองครับ เห็นไหมครับ คือจะได้เยอะกว่า ถ้าเลเวล 10 จะได้เยอะกว่ามากนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นอันดับละ มันก็จะบอกต่อไปเลยว่า เห็นไหมครับ จะต้องการอีกเท่าไหร่จะขึ้นเป็นระดับ 2 เห็นไหมครับ นี่ เดี๋ยวไอ้ top คะแนนตรงนี้เดี๋ยวจะหาที่ไว้ใหม่ อันนี้คือแค่ทดสอบเฉยแต่การทำงานประมาณนี้นะครับผมนะฮะ เนี่ย พอเข้ามาปุ๊บ มันก็จะบอกเลยว่า ปลดล็อกไปแล้วเห็นไหมครับ เลเวล1ที่ก็เหลือนี่อันนี้เห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับตัวใครตัวมันนะครับ ID อื่นไม่เกี่ยวเห็นไหมครับ ID นี้ก็จะเก็บของมันต่างหากนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวจะ ทำให้มัน ง่ายกว่านี้นะครับผมตอนนี้คือยังไม่สามารถเปิด รูปภาพหน้านั้นดูได้เดี๋ยวจะหาวิธีจะให้ทำยังไงที่ให้มันดูหน้านั้นอาจจะคุยตัวไหนอะไรยังไงอีกทีหนึ่งครับผมเดี๋ยวจะอัปเดตอีกทีหนึ่งขอบคุณครับ